หน้าที่หลักนะคะจะเป็นสอบถามบ้านเลขที่หรือว่าลำดับนะคะ แต่ส่วนมากประชาชนเขาจะดูมาก่อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะเข้าไปด้านในนะคะ จะมีการลงชื่อหรือลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ส่วนมากนะคะ ประชาชนจะสอบถามเรื่องบัตรลงประชามติมากกว่าค่ะว่าเป็นยังไงเราควรทำยังไงหรือว่าสร้างความเข้าใจยังไงคะว่ามันคืออะไรทำไมเราต้องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูสองคนเป็นจิตอาสา วันนี้หนูมาช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนค่ะ
ก็อยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ เป็นไปด้วยระเบียบที่ดี แล้วก็มีความถูกต้องในด้านกฎหมายไม่มีการคดโกงในเรื่องต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูช่วยเช็คว่าใครมีชื่อรายชื่อมีไหมหรือมามติหรือใครไม่มาครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็จังหวัดไหนมีเลขมาไหมครับรู้ลำดับหรือยังถึงผมไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ แต่ผมก็ภูมิใจและดีใจที่มาช่วยพี่ๆเขาดูคนแถวนี้ครับ
จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ลงประชามติเขต ห้า อย่างเดียวที่คนลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก็คือทั่วประเทศมาลงตรงนี้ได้เลย แต่เฉพาะเขต ห้า เขตเดียวครับผม
ครับก็สำหรับผมไม่สร้างความสับสนนะครับ ผมรู้สึกว่าขนาดใบสีเขียวใบสีชมพู แล้วก็ใบสีเหลืองเนี่ยมันมันมีเลขที่ชัดเจนแล้วก็กาก็คือเราแค่จำตัวเลขแล้วก็กาไปได้เลย
ตัวผมเอง <coughs> ไม่ได้สับสนเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอ่านมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดจะให้สับสนก็น่าจะเป็นคนสูงวัยครับ ที่น่าจะต้องการการอธิบายหรือว่าทำความเข้าใจอยู่บ้างครับครับผม
อะไรในการเปลี่ยนแปลงกับการเลือกตั้งครั้งนี้บ้างคะ
ผมผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองมากกว่า แล้วก็ถนนเศรษฐกิจต่างๆ ให้มันเจริญมากยิ่งขึ้นเอ่อยกตัวอย่างแค่แบบประเทศนอกเนี่ยครับ มันก็เจริญมากไปแล้ว อยากเห็นประเทศไทยเจริญขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ให้มันอยากให้มันดีขึ้น อยากจะให้เขาเรียกอะไรสนใจประชาชนอะไรอย่างนี้มากขึ้นแล้วกันครับครับผม
ขอให้ทุกคนมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ สิ่งอะไรที่ดีๆ จะได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีค่ะประชาชนรักในหลวง รักทหาร รักประชาชนค่ะ ขอให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสุดๆค่ะ
วันนี้ยายมาเลือกตั้งนะจ๊ะ ขอเชิญชวนคนที่อยู่ทางบ้านให้มาเป็นเพื่อนกันมาลงเลือกตั้งให้หมด